สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษานะคะ สวัสดีไปยังลูกค้าและก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้ค่ะช่วงเช้าๆนะคะ เรามาเจอกันที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ มีรถสวยๆนะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะฤกษ์ดีของลูกค้าแล้วก็ฤกษ์ดีของทางอู่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะลูกค้าหัวเมกาซีรีส์500 ตัวนี้เป็นหัวเมกาแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง Jo7E ค่ะ 210 แรงม้า 5 สูบ common rail เทอร์โบนะคะ อะไหล่โครเมียมค่ะที่แต่งให้ลูกค้าคันนี้ก็มีขากระจกจอจานนะคะนาซาเต็มราวนะคะ แก้มซี่กระจังกันชนปังตอนะคะ มือเปิดมือเปิดประตูกันสาดประตูนะคะ ไฟเป็นไฟบาตาเน่ข้างบนค่ะ 8 ดวงติดมิชลินให้ด้วยนะคะ 2 ตัวค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวดูข้างๆเต็งลำกันนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีม่วงแก้วค่ะ ติดเป็นฟิล์มดำนะสวยงามตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ค่ะ คันนี้เป็นคัสซีไทยตรงยี่ห้อกับหัวรถค่ะ ตัวคัสซีเป็นคัสซีตรงยี่ห้อนะคะ ราคาจบอยู่ที่ 850,000 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจชอบรุ่นนี้คัสซีไทยตรงยี่ห้อตัวนี้อยู่ที่ 850,000นะคะ ถ้าอยากรับคัสซีไม่ตรงยี่ห้อนะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ 820,000 บาทค่ะลูกค้า ยังมีสดอีกหลายคันที่กำลังทำอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราอัปเดตคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ ลูกค้าก็ได้ฤกษ์แล้วค่ะเดินทางมาถึงนะคะ เดี๋ยวให้ทางอู่รีวิว ให้แฟนเพจแฟนคลับทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สีม่วงแก้วคันนี้ค่ะ ความยาวกระบะอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายเรียบร้อยเลย ฝาข้างความสูงอยู่ที่50เซนค่ะ เสาอยู่ที่80ระแนง2ไม้นะคะระแนงตัวกันหมาจะเป็นไทเทนะคะ เล่นลายนี้ค่ะ ลายของอู่จะเป็นลายเพชรสไตล์นี้เลยนะคะ ลูกค้า เล่นลายนี้เข้ากับทุกสีนะคะทำให้สีดูโดดเด่นขึ้นทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า สีของตัวทางอู่นะคะ จะดูสวยสะดุดตาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะถ้าอยากดูตัวจริงผลงานของอู่หรรษาก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ลูกค้ายินดีต้อนรับทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้ภายในค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้เลย ขัดเงาลงแว็กให้เรียบร้อยค่ะ ตัวรถเป็นสีม่วงนะคะ ลูกค้าสั่งดีไซน์มาเป็นเบาะม่วงนะคะ ม่วงแก้วขอบดำนะคะ ตัวนี้ตะเข็บดำนะคะ ลูกค้านวมพวงมาลัยเราใส่ให้เป็นสีน้ำเงินหนังแก้วตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เบาะแคปเป็นดำล้วนเลยค่ะ ตัวนี้ เป็นเมก้าหัวแคปนะคะ หัวมีที่นอนข้างหลังค่ะ หรือซักล้างประกอบเข้าให้ใหม่เรียบร้อยทั้งคันเลยค่ะ สะอาดประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เข้าเซ็ตกับตัวสีรถเลยค่ะ เบาะก็สีม่วงนะคะ ตัวรถก็สีม่วงนะคะ ลูกค้า เข้าเซ็ตกันมากเลยเนาะสวยเลยนะคะ ตัวนี้ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยพาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ยางเป็นยาง825นะคะ ลูกค้าขอบ16กระทะมีคิ้วค่ะ คานหน้าเพลาท้ายของคันนี้เป็น6น็อตนะคะ ตัวแกนเราพ่นเป็นสีแดงค่ะครอบน็อตล้อเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ หน้าใหญ่เท่ากับคัสซีนอกเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ คัสซีสวยไม่แพ้คัสซีนอกเลยค่ะ ลูกค้าเป็นคัสซีตรงยี่ห้อกับหัวรถนะคะ ถ้าอยากใส่ไม่ตรงยี่ห้อก็ราคาจะ drop ลงอีกนิดนึงก็สามารถสั่งได้โดยตรงเลยค่ะที่อู่ของเรานะคะ สามารถทำให้ได้ทุกแบบทุกสไตล์ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ถังน้ำมันนะคะ มาที่ความจุอยู่ที่200 ลิตรเลยค่ะ ลูกค้าใหญ่มากนะคะ เติม 2-3 พันนะคะ วิ่งได้หลายวันเลยเนาะตัวนี้เนาะ ลายสวยค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มลำกันค่ะ สวยเลยนะคะ กระบะอยู่ที่3 เมตร 60 เซนค่ะ ลูกค้า สีม่วงแก้วฟิล์มดำค่ะ รถคันนี้นะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะการ์ตูนข้างหลังค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็นโจ๊กเกอร์นะคะ ตัวนี้คือสามารถสั่งได้นะคะ ชอบตัวไหนสั่งทางสีได้เลยเนาะ คันนี้สั่งเป็นโจ๊กเกอร์นะคะ ทรงฝาท้ายค่ะ ลูกค้าบังฝุ่นเต็มพื้นแบบนี้เลยค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายนะคะ ใส่ได้เรียบร้อยนะคะ ลายข้างหลังก็เป็นลายเพชรอีกเช่นเคยนะคะ เล่นลายม่วงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าก็เดินทางมาถึงนะคะ อีกสักครู่ก็จะได้ฤกษ์รับกลับไปไว้ใช้งานเนาะ ส่วนการเดินท่อค่ะ เป็นท่อเอสเลดไทเทนะคะ ปลาย4 นิ้วค่ะ ออกตรงกลางระหว่างแบตคัสซีนะคะ แบตใหม่ทั้ง2ลูกค่ะทำที่ล็อกให้เรียบร้อยเลย ถังลมของคันนี้มาเป็นอลูมิเนียมค่ะ ลูกค้า สวยงามวิ้งวับเลยค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ สวยเข้าเซตกันดีค่ะลูกค้า สั่งแบบนี้ได้นะคะ ถ้าชอบแบบให้เข้าเซตกัน ส่วนตัวแกนดำนะคะ ยกดำพ่นเป็นสีแดงให้ค่ะ ตัวนี้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอนาดูนนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ ไม่ไกลจากทางอู่ค่ะอำเภอนาดูนนะคะ ประมาณ 30 กิโลได้นะคะ ตัวนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่นะคะ วันนี้ก็จะได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานคล่องตัวราบรื่นนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ การงานการเงินรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ลูกค้า คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าของทางอู่เรานะคะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคะ จะได้มาใช้บริการรถจากทางอู่ของเรากันนะคะคันที่2ที่3ตามไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเนาะตัวนี้เป็นเมกาแคปนะคะ ลูกค้า 7E คัสซีไทยค่ะคัสซีไทยตัวนี้เป็นคัสซีไทยตรงกับยี่ห้อหัวรถนะคะ เป็น คัสซียี่ห้อหัวรถจบที่ 850,000 บาทนะคะ ถ้าอยากได้คัสซีไม่ตรงรุ่นนะคะ ก็ราคาจะ drop ลงอีกโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีนะคะ